สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุชิตหงโตนะครับ ก็เปิดร้านชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ ที่ตั้งร้านนะครับก็จะอยู่ ใกล้โรบินสันอมตะนครชลบุรีนะครับ อยู่ถนนสุขประยูรนะครับ มาง่ายนะครับ อยู่ใกล้ทางลงมอเตอร์เวย์ครับ ก็ที่ร้านนะครับที่รับทำนะครับ ก็จะมีรับ ทำแปลงหน้านะครับของ Toyota แล้วก็ Fortuner นะครับ พวกอะไหล่แต่งนะครับ แล้วก็อะไหล่คาร์บอนนะครับ อย่างเช่น ฝาคาร์บอนนะครับ แล้วก็อัปเกรดจากไฟธรรมดาเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ซึ่งตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็อุปกรณ์แต่งเล็กๆ น้อยๆ ต่างๆ ที่เกี่ยวกับของ Toyota แล้วก็ Fortuner ครับ ครับ พูดถึง ความเป็นมานะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับ ผมทำงานโรงงานก่อนเลยเลิกแรกเลยครับ ผมทำงานโรงงานแล้วชอบในการแต่งรถ พอเราเริ่มแต่งรถไปแต่งรถมา เราก็ เป็นคนที่ชอบลงมือทำรถด้วยตัวเอง พอทำไปทำมาก็เลยมีความคิดในใจว่าอ้าวไหนๆทำแล้วมันต้องแต่งแล้วต้องให้ได้ผลประโยชน์ด้วย ก็เลยลองไปจับอะไหล่มือสองมาขาย ตอนทำธุรกิจแรกๆนะครับ ผมจับอะไหล่มือสองมาขาย เช่นพวกไฟหน้ากันชนกระจังอะไรพวกนี้ครับยังไม่ได้ขายมือหนึ่งนะทำไปทำมาเอ้ยมันมาได้อย่างเงี้ย พอมาเริ่มมาได้เสร็จครับ ผมก็เริ่ม เหมือนว่าเราเริ่มโตรู้จักคนเยอะขึ้น เริ่มเข้าหาอะไหล่มือหนึ่งเริ่มเข้าหาแบรนด์ชั้นนำเช่นพวกมอนซ่าอะไรพวกนี้ครับก็ เราก็เลยเริ่มรู้จักคนเยอะ เราก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายขายอะไรพวกนี้ครับ เช่นพวกอะไหล่แต่ง กระจังหน้า ซึ่งอันนี้ ผม ให้ดูนะครับตัวนี้ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้ ของ Revo ซึ่งเป็น Revo 2020 อ่ะ มันมีอยู่ 3 รุ่น บางรุ่นที่เขาให้มา มันเป็นดำด้านทั้งหมดก็อัปเกรดเป็นตัวนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอะไรที่เราไปจัดหานะครับ มันก็จะมีเหมือนเป็นร้าน เป็นพ่อค้าคนกลาง เราก็ สั่งออเดอร์ไป เราก็อยากแบบเราอยากได้ชิ้นนี้คือไฟหน้า เราจะต้องบอกรหัสไฟว่ามีรหัสอะไรตรงรุ่นอะไรเขาก็จะจัดมาให้เราครับอย่างนี้ครับในส่วนของ Revo เองนะครับ ในการแปลงหน้านะครับ ก็ต้องเราก็แปลงได้ตั้งแต่รุ่นปี 2015 คือตัวแรกเลยนะครับ ที่ออกมาหรือว่าเขาเรียกกันหน้าปลาดุกครับ ก็แปลงได้ตั้งแต่ 2015 ขึ้นไปเป็น 2020 แปลง 2015 เป็น 2019 แล้วก็เดี๋ยวนี้มันมี ช่างไทยนะครับตัดต่อกันชนได้อย่างรถเป็นตัวเตี้ยแก้มไม่โป่งเหมือนรถผมเนี่ยอยากได้กันชนตัวสูงล็อกโค ของตัวใหม่ล่าสุด 21 เนี่ยครับก็ตัดต่อใส่กันได้หมดเลยก็คือเดี๋ยวนี้อยากได้ตัวไหนขอแค่บอกนะครับก็จัดให้ได้หมดทุกอย่าง กระจังที่มันเป็น3ชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น3ชั้นเงาเงา เปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ล่าสุดเปลี่ยนมาเป็นล็อกโคแล้วก็เปลี่ยนเป็นหน้าตัว Z Edition อะไรพวกนี้คือได้หมดครับแล้วแต่ว่า เจ้าของรถชอบแบบไหน แล้วรายละเอียดนะครับพวกนี้การแปลงมันมีหลายอย่างเลยพี่อย่างเส้นพวกกระจังหน้ามันมีทั้งโครเมียมล็อกโคดำด้านพวกนี้ก็คือรายละเอียดที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหนก็ ใส่แบบนั้น ก็คือแต่งรถต้องแต่งให้เรา ตามความชอบของเราอย่างเงี้ยครับ
Aztec Force โช้คอัพพรีเมียมเกรด ความนุ่มนวลที่แข็งแกร่ง Smooth but strong.
โตโยต้านะก็คือ อาจจะเปลี่ยนแค่ชุดหน้านะครับสิ่งที่ใช้ได้ของเดิมก็คือฝากระโปรงแก้มพวกอะไรพวกนี้ก็คือจะใช้ของเดิมเปลี่ยนแค่ชุด กันชนหน้ากระจังหน้าไฟหน้าสายแปลงไฟอะไรพวกนี้ครับที่ต้องเปลี่ยนขึ้นซึ่งโตโยต้าจะไม่เหมือนอีซูถ้าอีซูแปลงรุ่นเก่ามาเป็นรุ่นใหม่20จะต้องมีการตัดต่อแก้มส่วนโตโยต้าไม่ต้องทำครับใช้แก้มเดิมได้เลยงบประมาณเราก็จะบอกงบประมาณแท้เบิกใหม่ทุกชิ้นนะครับถ้างานแท้เบิกใหม่เนี่ยเซ็ตหน้าผมแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ 38,000 ก็คือกำเงินมา 38,000 ได้ทำสีได้ไฟตัดหมอกได้ ไฟหน้าได้ชุดกระจังคือเลือกได้เลยครับก็คือได้ครบหมดเลยที่เป็น ของอ c เซสซอรี่ชุดหน้าเนี่ยครับของเป็นตัวนี้ ส่วนถ้าเป็นตัวล็อกโคเหมือนยกอันดับนะครับยกตัวอย่างนะครับก็คือ รถเป็นตัวสูง Prerunner ครับอยากได้เป็นล็อกโค 2021 นะครับชุดหน้าคิ้วซุ้มล้ออันนั้นก็จะเป็น มีตั้งแต่ราคาชุดแท้ใหม่หมดเลยจะอยู่ประมาณเกือบ 80,000 นะครับอันนั้นส่วนถ้า ใช้ชุดหน้าแท้หมดแต่เป็นคิ้วซุ้มล้องานเทียบจะจบอยู่ที่ 53,000 ครับมันจะประหยัดเงินได้เยอะแล้วก็สนิทเข้ารูปเหมือนกันทุกอย่าง ก็คือมีหลายราคาพี่ครับตั้งแต่หมื่นต้นๆแปลงหน้า 19 ใช้งบประมาณ 7-8 พันอย่างนี้ก็ได้ก็คือแปลงแค่ชุดหน้าไม่เอาไฟใช้ไฟเดิมเป็นไฟธรรมดาหรือว่าเอาแต่ไฟหน้ายังไม่แปลงก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทแต่ถ้าไฟตัวนี้รถเป็น 20 อยู่แล้วมาแปลงตัวนี้ก็จะใช้งบประมาณ 16,500 ครับมีหลายเรทราคานะครับอยากได้แบบไหนหรืออยากได้ยังไงก็ทักเข้ามาคุยกันก่อน เพราะว่าเราอยากได้แบบแท้ใหม่เลยหรือว่ามือสองสภาพสวยอะไรอย่างเงี้ยต้องทักเข้ามาคุยกันก่อนอ๋อก็เป็นรถเราซื้อมาป้ายแดงแต่คันนี้ซื้อมาปี 2016 แล้ว อย่างปี 2016 เราก็ได้มาทำการแปลงหน้าไอ้ตอนแรกอะเรายังไม่รู้จักหรอกแปลงหน้าเราก็เริ่มทำเครื่องยนต์เริ่มทำแรงทำอะไรไปก่อนหลังๆคือณรุ่นใหม่มาเราก็เลยเริ่มแปลงหน้า นั่นแหละครับ อันนี้ สิ่งที่ทำก็จะมีผมเป็นคนชอบความเร็วอยู่แล้วชอบความแรงก็เลย คันนี้จะจัดหนักจัดเต็มหน่อยเรื่องเครื่อง ปี 2016 รุ่นแรกเลยครับอ๋อแปลงเป็น 2020 ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว MC 2020 ครับ หรือฉายามันก็หมูป่า ก็แต่ก่อนมันเป็นสีขาวดำเป็นแพนด้าครับแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีแดงถ้าเป็นยุคแรกๆนะครับคนจะรู้จักผมในนามแพนด้า ก็ จะเป็นหน้าเขาเรียกว่าหน้าหล่อแพนด้าขาวดำทั้งคันเลยครับแล้วก็เริ่มใส่คาร์บอนเป็นแพนด้าพอเราเบื่อแพนด้าแล้วเราก็จับทำสีเป็นสีแดงเลยคราวนี้ ก็โดยหลักแล้วสีแดงที่ทำก็คือแฟนผมชอบสีแดง <laughs> ก็เลยทำสีแดงก็ ส่วนเรื่องช่วงล่างจัดทรงนะครับผมก็จัดทรงอยู่ที่ร้านกล้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับก็คือร้านเพื่อนกันเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีใส่โช้คนะครับ4ต้นนะครับแล้วก็ จัดทรงแบบว่า จัดทรงทั่วไปก็คือเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสตั๊ดแล้วก็ใส่กองโหลดดัดแหนบเนี่ยครับซึ่งคันนี้จะจัดทรงหลังอ่ะเราโหลด5นิ้ว หลังเราโหลด5นิ้วนะครับก็คือ5นิ้วเราจะมีกองโหลด2นิ้วแล้วก็ดัดแหนบ3นิ้วนะครับคันนี้ส่วนหน้าจะเป็นใช้สตั๊ดปรับเกลียวแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่นะครับเป็นสูตรของทางร้านก็ ขึ้นอยู่อันนี้ต้องพูดก่อนหน้ามันโหลดได้หลายวิธีก็ขึ้นอยู่ว่าเราใช้งบเท่าไหร่เราอยากได้ประมาณไหนก็คือทักเข้าไปคุยที่ร้านกล้องล้อซิ่งได้เลยนะครับ ครับส่วนล้ออันนี้นะครับที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นล้อ Lenso D1 นะครับ ซึ่งมาคู่กับยางตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวนะครับก็ จากการที่ผมใช้งานนะครับผมเป็นคนขับรถเร็วอยู่แล้วยางตัวนี้ชุดล้อตัวนี้ก็คือว่าเอาอยู่ครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็น เครื่องยนต์ พวกเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น เครื่องยนต์ชุดไล่ข้างนะครับก็จะมี หัวฉีดนะครับมีโทโบจะเป็น F55 นะครับซึ่ง F5 ก็จะมีแบบหลายหลายขนาดหลายเบอร์ ซึ่งเราต้องเลือกใส่ให้เข้ากับเครื่องเราด้วย Revo บอกเลยตรงๆนะครับทำยากนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกชุดคลัตช์นะครับคลัตช์ก็จะเป็นของมงคลคลัตช์นะครับ แปลงเป็นของตัว D-Max ใช้คลัตช์ของ D-Max นะครับ มันจะมี spacer แปลงเขาเรียกว่า spacer แปลงหวี D-Max นะครับแล้ว ส่วนมาเรื่องเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ OS คันนี้รถซึ่งรถพื้นฐานจะเป็นรถ 5 เกียร์อยู่แล้ว ก็เลยจับใส่เกียร์ OS Vigo อันนี้เป็นใส่เกียร์ OS ของ Vigo ทำมาจากรวมช่าง 8 ริ้วครับ ต่อมานะครับจะเป็นปั๊มตัวนี้นะครับ จะเป็นของน้าพงศักดิ์นะครับ ก็โมที่น้าพงศักดิ์นะครับ หัวฉีดนะครับจะเป็นของพิเชษยนต์ อันนี้ ก็คือ จับรวมๆกันมาใส่คันนี้ทำตั้งแต่ยุคแรกๆตั้งแต่แบบ Revo ไม่มีของอะไรเลยนะครับ จนได้มาเป็นชุดนี้ ส่วนพวกหม้อน้ำนะครับ แล้วก็เดินขึ้นอินเตอร์นะครับ จะ มาจาก TNS ชลบุรี นะครับ ก็จะอยู่ตรงดอนหอล่อ คันนี้จะเป็นกล่องพ่วงครับ แล้ว remap ก็คือจะใช้ remap พวกปลดปลายปลดค่าอะไรต่างๆ และปลดได้ไม่เยอะครับ ถ้าปลดเยอะแล้วจะทำให้รถเราอ่ะยิ่งปลดยิ่งร่วง ยิ่งวิ่งไม่ยิ่งแบบไงยิ่งจูนยิ่งหาย ปลดได้ remap ได้แต่ปลดเยอะไม่ได้นะครับ ก็คือผม remap คู่กับกล่องพ่วงอ่ะง่ายๆนะครับ ส่วนใหญ่จะจูนให้คุมอยู่ในกล่องพ่วง กล่องจะใช้ของ ECU นะครับคันนี้ ใช้ ECU Boost นะครับ แล้วก็ จูนอยู่ที่ขอนแก่นคันนี้นะครับ คนจูนจะอยู่ที่ขอนแก่นก็คือ ร้านรอนานการช่าง อยู่ขอนแก่น นะครับ แล้วก็ พวกการเซตเทอร์โบ อันนี้ก็จะอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็คือเขาจัดให้ครบเซตเลย แต่ตัวเราเนี่ยอยู่ชลบุรีนะครับ <laughs> คันนี้ใช้ boost U60 ครับ ก็มันมี cam ด้วยครับคันนี้ที่ว่า boost 60คันนี้ cam เป็นของเบิร์ดหลัก 5 ครับ พื้นฐานเครื่องจะเป็นเครื่อง 2.4 เดิมโรงงานเลยนะครับ ก็มีแค่ไล่อุปกรณ์รอบข้างนะครับ แล้วก็ จัดทรงให้สวย เก็บห้องเครื่องให้สวย ก็ มีเปลี่ยนพวกเป็นอะไรแต่งนิดๆหน่อยๆครับ เก็บห้องเครื่องก็จะทำที่ชลบุรีนะครับ จะทำที่ร้านช่างเนตรดีเซลนะครับ อยู่ชลบุรี อยู่อมตะนครนะครับ ก็คืออยู่ใกล้ๆร้านผม อันนี้ครับถ้าสนใจเก็บประมาณนี้ก็ทำได้นะครับ ส่วนสีการอุดห้องเครื่องทำแบบนี้ก็คือ ร้านก็จะอยู่ชลบุรีทั้งหมดเลย ไม่ได้วิ่งข้ามจังหวัดไปไหนไกล คืออยากได้ประมาณนี้ทำให้ได้ครับอ๋อส่วนด้านในรถก็จะมีพวก วัด boost นะครับ Defi จะเป็น Defi A1 นะครับ แล้วก็ ตัววัดแรงดันน้ำมัน ว่า ตอนนี้แรงดันในรางอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีมอนเตอร์เกจที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นมอนเตอร์เกจของ ECU นะครับ แล้วก็ ส่วนอะไรแต่งนะครับ จะมีเบาะเป็นเบาะเคอร์กี้1คู่นะครับ แล้วก็ค้ำซีนะครับ คันนี้จะพ่วงด้วยเครื่องเสียงนิดนึงนะครับเป็นเครื่องเสียงชุดเล็กตู้หลังเบาะก็คือแอบแรงแล้วก็เอาไว้ฟังเพลงเพราะๆด้วยครับครับส่วนด้านหลังกระบะนะครับงานค้ำก็จะเป็นของ Iron Bar นะครับจะเป็น X บวก C นะครับส่วนหูจับด้านในกระบะก็ใช้ของ Iron Bar ทั้งหมดเลยครับค้ำคันนี้ทั้งคันจะใช้ของ Iron Bar ครับ อันนี้ก็เป็นเฟืองท้ายไล่ขึ้นมาใหม่ เกียร์ OS อ่ะพื้นฐานมันหนักอยู่แล้วนะครับแล้วเราคันนี้เราใช้งานปกติประจำวันอ่ะมันทำให้เราขับลำบาก แล้วก็เราก็เลยไล่เฟืองท้ายให้มันใหญ่ขึ้นของเดิมที่มากับรถตัวนี้คือ 3.5 ผมไล่ใส่ 3.7 นะครับก็ทำให้อัตราเร่งวิ่งดีขึ้นนะครับใครที่แบบ ใช้เกียร์ OS Vigo แล้วรู้สึกว่ามันหนักไปก็พอไล่เฟืองท้ายช่วยหาเอาครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของ แต่ละร้านนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ที่ครับ ก็เร็วสุดคันนี้ มันจะอยู่ประมาณ200กว่าๆเพราะว่ารถเป็น5เกียร์รถ5เกียร์สุดๆเลยจะไม่เกิน220ครับ อันนี้สุดๆเลยนะครับแต่ถ้าเป็น6เกียร์รถก็จะไปได้ต่อขึ้นไปอีกแรงม้าของรถคันนี้นะครับคร่าวๆนะครับก็ประมาณ350นะครับ ซึ่ง350นี้คือเทอร์โบ F5 นะ ส่วนเวลาที่วิ่งในสนามก็คือเราใช้โบ 3,000 อ่ะแรงม้าก็จะน้อยลงไปอีกมันจะผมวิ่งแต่สนาม201เมตร จะใช้วิ่งอยู่ประมาณเวลาอยู่ 8.4 8.5 ประมาณนี้ครับ ส่วนวันนี้ที่มีมาอีกคันนะครับคันสีขาวที่เห็นอยู่ด้านหลังผมตรงนี้ก็เป็นลูกค้าผมอีกหนึ่งคนนะครับแก เจ้าของรถนะครับก็เปิดร้านล้อแม็กล้อยางชื่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีที่ผมบอกว่าจัดส่งรถผมครับอันนี้ก็มา จัด ผมจัดพวกชุดแปลงหน้าเหมือนกันคันนี้ก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันนะครับจัดชุดแปลงหน้านะครับพวกงานคาร์บอนนะครับ งานหุ้มประตูเนี่ยพวกงานหุ้มงานอะไรพวกนี้คือผมจัดให้หมดเลย นะครับ งานอันนี้ก็คือจะเป็นงานมอนซ่านะครับก็คือรับประกันเลย1 ปีเต็มเงาเงาสวยๆ คันนี้จะเป็นพื้นฐานเป็นตัวสูงเลยสูง Prerunner นะครับแล้วก็ ทำการโหลดเตี้ยนะครับก็คันนี้โหลดเตี้ยจัดทรงย้ายแหนบอะไรก็คือร้านเขารับทำเองอยู่แล้วนะครับก็คือ ทำได้ทรงนี้เลยถ้าสนใจแบบอยากให้รถตัวสูงโหลดเตี้ยใส่ยางบางนะครับย้ายแหนบนะครับก็ติดต่อร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีได้เลย ครับซึ่งคันนี้นะครับล้อยางนะครับล้อก็จะเป็นของ Lenso D1FC นะครับซึ่งกว้าง 10 ครึ่งนะครับทั้งหมด4ล้อเลยนะสังเกตเลยนะครับออฟจะลึกมากโหดสุดใจเลยนะครับรัดกับยางแนท ซึ่งยางแนทที่ใส่นะครับก็จะขนาด 295/35 นะครับทั้งหมด4เส้นเลยนะครับคันนี้ ก็จัดทรง หน้าโล3นิ้วหลัง7นิ้วนะครับก็จะได้ทรงแบบนี้เลยที่เห็น โหดไม่แพ้รถตัวเตี้ยเลยแล้วมีโป่งด้วยนะครับก็โอ้เป็นอะไรที่แบบโคตรชอบเลยนะครับวัยรุ่นอันนี้สเต็ปเครื่องจะเป็นสเต็ปเครื่องใช้งานทั่วไปนะครับก็แอบซิ่งนิดนึงไม่ถึงขนาดเครื่องของผมนะครับก็จะมีเปลี่ยนเทอร์โบนะครับเปลี่ยนหัวฉีดนะครับแล้วก็จูนกล่องหลักแล้วก็ คู่กับกล่องพ่วงจูนกล่องหลักก็คือ remap นะครับ remap คู่กล่องพ่วงนะครับ ก็เน้นใช้งานนะครับคันนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับส่วนภายในของคันนี้นะครับเจ้าของรถไปทำมาเองนะครับก็เขามี แรงบันดาลใจนะครับอยากให้เหมือนแบบพวกรถ circuit นะ <laughs> ก็คือจัดใส่ roll bar ข้างในนะครับเต็มรถเลยก็ถือว่าเป็น ไอเดียหรือว่าแหวกแนวไปอีกแบบหนึ่งซึ่งเราเห็นรถทั่วไปอย่างเงี้ยที่รถกระบะแต่งซิ่งไม่ค่อยมีทำแบบนี้นะครับอันนี้คือเจ้าของรถบอกอยากได้ไม่เหมือนใครจัดเลยครับนี่ อันนี้พวกเฟืองท้ายนะครับก็จะเป็นของเดิมทุกอย่างเลยทั้งเฟืองท้ายทั้งเกียร์ทั้งเครื่องทั้ง ก็คือเอาง่ายๆ เปลี่ยนแค่เทอร์โบหัวฉีดแล้วก็ใส่กรองพ่วงนะครับคันนี้บูทที่ใช้นะครับก็จะใช้งานอยู่35 ปอนด์นะครับก็คือใช้งานทั่วไปนะครับในหัวฉีด ตัวนี้ช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ก็เฟซหลักผมจะชื่ออนุชิตหงโต ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ ANUCHIT นะครับ แล้วก็เว้นวรรค HONGTO นะครับ อันนี้จะเป็นเฟซหลักของผมก็คือสนใจพวกอะไหล่แปลงหน้า อัปเกรดไฟหน้ารุ่นใหม่เป็นรุ่นเก่า ตัวปรับระดับไฟหน้าโลโก้แก้วอะไรพวกนี้ก็คือ ติดต่อทางเฟซผม ส่วนถ้าเป็นเรื่องล้อแม็กล้อยางนะครับ ก็คือกล้องล้อซิ่งชลบุรีเลยนะครับ เฟซหลักก็คือจะชื่อ ซึ่ง Facebook นะครับก็จะเป็นภาษาไทยเลยก้องนเรนขอนรณีนะครับ แต่ถ้าค้นหาไม่เจอนะครับ ก็พิมพ์ว่ากล้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ติดต่อเขาทางเพจที่ร้านได้เลย นะครับ ก็ที่ร้านก็จะมีตั้งแต่ ล้อใหม่นะครับ ยางใหม่นะครับ จนถึงล้อมือ2ยางเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ก็คือ รับซื้อขายแลกเทิร์นล้อทุกอย่างนะครับ ถ้าแบบสนใจรุ่นไหนหรืออยาก แบบที่จะกำลังจะออกรถอยาก turn ล้อใหม่ป้ายแดงอย่างนี้ก็คือที่ร้านให้ราคาสูงเลยนะครับ turn ล้อเดิมจบในราคาไม่แพงมากนะครับ ก็คือราคาเบาๆ อันนี้ส่วนราคาก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกล้อสเปคไหนนะครับ ก็ลองทักดูได้นะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ครับซึ่งการรวมตัวของในกลุ่มชลบุรีของกลุ่ม Revo นะครับ ตัวผมเองนะครับก็จะเป็น แอดมินของกลุ่ม RevoZing Thailand นะครับ แล้วก็ การรวมตัวนะครับก็จะมีแบบพวกงานกิจกรรมของโตโยต้านะครับ ตัวผมเองก็เวลามีงานของโตโยต้านะครับ ผมก็จะโพสต์ชวนสมาชิก หรือว่าชวนคน ที่ขับ Revo หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะเน้นไปทาง Revo นะครับ ก็ชวนให้มาร่วมงานนะครับ งานประจำปีของโตโยต้าพวกRacing Mania หรือว่างานที่ผ่านมานะครับ ก็คือจัดที่บุรีรัมย์อันนั้นผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานครั้งนั้นนะก็อาจสามารถติดตามช่องทางการจัดกิจกรรม หรืองาน meeting กลุ่ม หรืออะไรต่างๆ ได้ผ่านทาง Facebook ผมนะ ก็คือ Facebook อนุชิตหงโตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับ ก็เพจก็จะเป็น RevoZing Thailand เลยนะครับ อันนี้ทางเพจ